สวัสดีครับวันนี้เราพามาที่วัดสามง่ามนะฮะจังหวัดนครปฐมนะครับผม มากราบสังขารหลวงปู่แย้ม แห่งวัดสามง่ามนะฮะเมื่อกี้มาทำบุญกราบหลวงปู่แล้วนะฮะก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับผม นี่นะครับสรีระสรีระสังขารของหลวงปู่แย้มนะ หลวงปู่แย้ม ฐานยุตโตนะฮะแห่งวัดสามง่ามนะฮะ ดอนตูมนะฮะดอนตูมบางเลนนะครับผม สังขารหลวงปู่อยู่นี่นะฮะวิหารอันนี้ศาลา พระครู ประยุทธ์นวการนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู สังขารหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะ เกจิยุคเก่านะฮะผู้เป็นอาจารย์ของหลวงปู่แย้มนะฮะแล้วก็ไปดู กุมารทองเจ้าสัวทองทรัพย์โตนะฮะตอนนี้สวยมากเลยนะครับทางวัดปรับปรุงใหม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมวัตถุมงคลทางวัดสามง่ามด้วยนะฮะกุมารทองที่ดังๆนะฮะ ไปพร้อมกันเลยครับ อ่าถ้าตอนนี้เราอยู่ที่ วิหารหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะเดี๋ยวขึ้นไป ถ่ายให้ชมนะด้านบน
มาแล้วนะของดีมีใช้มั้งเหรอ
มีแล้วจ้ะ ครับ ไปดูด้านบนนะฮะ นี่นะครับผม สรีระสังขารหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็นของเจ้าสัวทองทรัพย์โตนะครับผม นี่นะครับ ทางวัดปรับปรุงใหม่สวยมากเลยคิดถึงมากเลยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เลยนะฮะ กุมารทองของผมก็อยู่ที่บ้านเยอะแยะเลยนะครับของหลวงปู่แย้ม นี่นะครับบรรยากาศอันนี้ด้านในจะเป็น สรีระหลวงพ่อเต๋นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปดู กุมารทองซับโตกันฮะดูของของเล่นที่คนเอามาแก้บนนะ เยอะมากเลยครับ นี่นะฮะ กุมารทองซับโตนะครับผมนี่สวยจังเลยเปลี่ยนใหม่แล้วเห็นไหม เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อันนี้ของแก้บนนะฮะ เยอะแยะมากมายฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูนี่กุมารทองฮะของตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือกุมารทองนะครับ โอ้น่ารักเห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะครับผม ราคาก็จะต่ำนี่เจ้าสัวทองซับโตรุ่นมหาการพันห้าร้อยบาทนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับรวยสมใจรวยสมใจนึกปีหกสาม จะมีพระผงต่างๆนะฮะ มีนางกวักนะฮะนางกวักหนึ่งพันห้าร้อยบาท รูปนะฮะต่างๆนะครับผม นี่ครับ อืม เงินต่างๆฮะนี่ น่ารักเนาะเห็นไหมน่ารักจังเลย บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศนะครับสวยฮะ เห็นไหมครับ อันนั้นคือตู้ทางวัดนะฮะผม กุมารทองนะฮะอันนี้เป็น number นะครับไม่ใช่ราคานะ นี่คือเลข number ที่ทางวัดตอกโค้ดนะฮะ นะ ตรงนู้นจะเป็นเหมือนกันนะครับผมไปดูกัน อันนี้ฝั่งนี้เป็นพยัญชนะ
อันนี้พ่อเสือ
อ๋อมีพยัญชนะครับ
ใต้ฮ่องกงไง
แล้วก็กุมารทององค์เล็กองค์ละห้าร้อยนะฮะ
หลังจากพ่อเสือสร้างใต้ฮ่องกง
อันนี้โชคห้องตู้
นี่โสธรนี่ก็แท้ ครับนี่ก็แท้สามกษัตริย์
พาไปชมนะฮะ นี่คือกุฏิเก่าของหลวงปู่แย้มนะฮะนี่ที่เราที่ผมเคยมาตอนสมัยตอนนั้นท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะฮะ ถ้าเข้าไปฝั่งนี้ปกติจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว อันนี้คือของแก้บนที่มาแก้บนเจ้าสัวทองซับโตนะฮะเทียบเลยครับผม อ๋อสวยมากๆเลยนะฮะของเต็มเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรา จะลาทุกท่านไปแค่นี้นะฮะ ตอนนี้มากราบทำบุญกับวัดแล้วนะครับวันนี้ลาไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ